สวัสดีครับนักเรียน เป็นยังไง วันนี้เราก็จะมา เรียนในหัวข้อต่อไป ซึ่งวันนี้ก็เป็นการหาร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการ เรื่องกำไร ขาดทุนนะครับแล้วก็ ลดราคา นะทบทวนตอนสมัยอยู่ป .ห้า เอ๊ะกำไรคืออะไร กำไรคืออะไรลูก ทำยังไงอ่ากำไรเช่นอะไรหนูซื้อยางลบมา หนูซื้อมากี่บาทห้าบาท ใช่ไหมหนูขายไปกี่บาท หนูขายไปเท่าไหร่ขายไปแปดบาท ได้กำไรกี่บาท ได้กำไรกี่บาท สามบาทใช่ไหมครับ นะได้กำไรแสดงว่าการได้กำไรก็คือราคาขายอันนี้คือราคาขาย อันนี้คืออะไรครับอันนี้คือต้นทุนเราใช่ไหม ราคาขายต้อง มากกว่า ต้นทุนมากกว่าทุนมันถึงจะได้กำไร กำไร นะแล้วขาดทุนล่ะขาดทุนคืออะไร เช่นหนูไปซื้อยางลบมาราคาห้าบาท นี่เป็นทุนใช่ไหมซื้อมา ขายไปกี่บาท ขายไปสี่บาท ขายไปสี่บาทแสดงว่าขาดทุนกี่บาทขาดทุน หนึ่งบาท หมายความว่าอะไร ขาดทุนคืออะไรก็เช่นก็คือ หนูไป ลงทุนกี่บาทเลย ลงทุนห้าบาทขายได้แค่กี่บาท สี่บาทแสดงว่าราคาขายมันน้อยกว่า ทุนเรา เลยทำให้เราขาดทุนหนึ่งบาท อันนี้คือกำไรกับ ขาดทุน A เพราะฉะนั้นวันนี้เอามาดูตัวอย่างที่หนึ่งก่อน ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรร้านค้า <coughs> ซื้อกางเกงตัวหนึ่งราคาสามร้อยหกสิบบาท ขายไปห้าร้อยสี่สิบบาท ไงซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาสามร้อยสิบบาทนี่คืออะไรคือทุนเราใช่ไหม ทุน ขายไปได้เท่าไหร่ห้าร้อยสี่สิบบาทราคาขายมากกว่าทุนไหม มากกว่า แสดงว่าได้กำไรไหมครับ ได้กำไร โจทย์เลยถามว่าร้านค้าขายกางเกงตัวนี้ได้กำไรร้อยละ เท่าใด ก็คือหาร้อยละอีกแล้ว เหมือนเดิมเลยก่อนจะหาร้อยละได้นักเรียนต้องรู้ก่อนว่า ร้านค้า เขาได้กำไร จากการขายกางเกง ตัวนี้หนึ่งตัวนี้กี่บาท ก่อน เพราะฉะนั้นทำยังไง วิธีทำ <coughs> เพราะฉะนั้น ร้านค้า ได้กำไรกี่บาทก่อน เพราะฉะนั้นร้านค้าได้กำไรกี่บาทเราจะรู้ยังไงได้กำไรกี่บาทก็เอาอะไรครับ ก็เอาราคาขาย ที่ขายไปคือห้าร้อยสี่สิบบาท ไปลบกับอะไร ไปลบกับทุนใช่ไหมต้นทุนที่ซื้อมาเท่าไหร่ สามร้อยหกสิบบาท เพราะฉะนั้นร้านค้าได้กำไรกี่บาท ก็เอาห้าร้อยสี่สิบลบกับสามร้อยหกสิบ มันก็ได้เหลือเท่าไหร่ครับได้กำไร หนึ่งร้อยแปดสิบบาท อ้าวร้านค้าได้กำไรหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ทีนี้เราได้แล้วว่ารู้แล้วว่าร้านค้าได้กำไรหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ทีนี้เราก็ไปหาอะไรต่อขั้นตอนต่อไปหา ร้อยละว่าได้กำไรร้อยละเท่าไหร่เพราะฉะนั้นข้อนี้หาอะไร หากำไรร้อยละเท่าไหร่เพราะฉะนั้นหาอะไรเอาไว้ ท้ายเพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์ให้หา ตัวทีขีดเส้นเดียว โจทย์ให้หาอะไร ให้หาว่าได้กำไรร้อยละเท่าไหร่เพราะฉะนั้นหาอะไรก็เอาไว้ ท้ายหากำไรก็เอากำไรมาไว้ท้ายเพราะฉะนั้นการหากำไรร้อยละ การหากำไรขาดทุนให้เรานำอะไรมาเทียบให้เอาต้นทุนมาเทียบ ให้เอาต้นทุนมาเทียบ อ้าวเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ จากโจทย์เนี่ย จากโจทย์เนี่ยเราลงทุนไปกี่บาท เราลงทุนไปสามร้อยหกสิบบาทอันนี้ขายนะไม่ต้องไปสนใจมันนะ เราเอาต้นทุนนะมาเทียบเพราะฉะนั้นซื้อมาก็คือต้นทุนเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้นทุนของเราก็สามร้อยหกสิบบาท เราก็เขียนไป สามร้อยหกสิบ ทุนเราสามร้อยหกสิบบาทเราได้กำไรกี่บาทเราได้กำไรหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ใช่ไหมครับ ทีนี้โจทย์ให้หาร้อยละเราก็เอาอะไรมาเทียบเราก็เอาหนึ่งร้อยมาเทียบ อ้าวแล้วถ้าหนึ่งถ้าลงทุนหนึ่งร้อยบาทล่ะจะได้กำไร กี่บาทเพราะฉะนั้นก็เอา หนึ่งร้อยไปคูณกับอะไรลูก คูณไขว้หนึ่งร้อยคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วหารด้วยอะไร หารด้วยสามร้อยหกสิบ เอาหนึ่งร้อยไปคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วหารด้วยสามร้อยหกสิบคูณไขว้ไปทางนี้แล้วเอาสามร้อยหกสิบหาร นี่มาดู คู่ไหนตัดทอนได้ นี่หนึ่งร้อยแปดสิบกับสามร้อยหกสิบ สูตรคูณแม่อะไร สูตรคูณแม่อะไรลูก สูตรคูณแม่หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่งได้หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบคูณอะไรได้สามร้อยหกสิบหนึ่งร้อยแปดสิบคูณ สอง มีอีกไหม มีอีกไหมสองกับหนึ่งร้อยได้ไหม ได้ครับสองกับหนึ่งร้อยได้เลยแม่อะไร แม่สอง สองอะไรได้สอง สองหนึ่งสองสองอะไรได้หนึ่งร้อยสองคูณกับห้าสิบ อ้าวหมดแล้วทีนี้เหลืออะไรบ้าง ตัวเลขสีดำๆข้างบนก็คือห้าสิบคูณกับอะไรคูณกับหนึ่ง ส่วนข้างล่างมีอะไรมีเลขหนึ่งสีดำๆตัวเดียวอ่า เพราะฉะนั้นห้าสิบคูณหนึ่งก็ได้ห้าสิบห้าสิบ ส่วนหนึ่งก็คือห้าสิบ นะเพราะฉะนั้น ถ้าลงทุนหนึ่งร้อยบาท คิดกำไรแล้วได้กี่บาท ห้าสิบบาทหรือกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง กี่เปอร์เซ็นต์ลูกก็ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น ตอบ ตอบร้านค้า ขายกางเกง ตัวนี้ ได้กำไร ร้อยละ ห้าสิบ นะร้านค้าขายกางเกงตัวนี้ได้กำไรร้อยละ ห้าสิบ นะนี่คือการหากำไร หรือขาดทุนก็ได้ นะวิธีการก็คือเราจะต้องขั้นแรกเราต้องรู้ก่อนว่าร้านค้าเนี่ยได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ แล้วค่อยมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ตรงนี้ โดยนำ ต้นทุนมาเทียบ อย่าเอาราคาขายมาเทียบนะ ราคาขายก็คือไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าการขายของเรา ทุนมาเทียบอยู่แล้วว่าเราลงทุนไปใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นเอาไปไปดูข้อต่อไป ข้อต่อไปนะครับ ร้านค้าติดราคา ไฟฉายกระบอกหนึ่งไว้ที่เท่าไหร่ครับ เก้าร้อยห้าสิบบาท ขายให้ลูกค้าไปเท่าไหร่ หกร้อยแปดบาท นี่ อันนี้ติดราคาใช่ไหมลูกติดราคาขาย ไว้เท่านี้ก็คือเก้าร้อยห้าสิบบาท ถ้าอันนี้มีคำมาใหม่นะครับว่าติดราคานะขายให้ลูกค้าหกร้อยแปดบาท โจทย์ถามว่าร้านค้าลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ อยากรู้ว่าลดราคาใช่ไหมเอาทำไมถึงลดราคาล่ะเอาก็ติดราคาไว้เก้าร้อยห้าสิบบาท ขายไปหกร้อยก็แสดงว่าเขาลดราคาให้ใช่ไหม นะ เพราะฉะนั้นก็ เหมือนเดิมเลยเราต้องรู้ก่อนว่าเอ๊ะตกลงเขาลดราคาไปกี่บาทก่อน เราต้องลดราคาไปกี่บาทก่อน มาเพราะฉะนั้นลดราคาไปกี่บาทล่ะก็ ลดราคาไปกี่บาทเพราะฉะนั้นก็เอาราคาที่เป็นไงครับที่เขาติดไง ราคาที่ติดไว้ถ้าพูดง่ายๆก็คือราคาที่ติดไว้ก็คือเปรียบเสมือนต้นทุน เปรียบเสมือนต้นทุนเพราะฉะนั้นราคาที่ติดไว้เท่าไหร่ลูกเก้าร้อยห้าสิบบาท ขายให้ลูกค้าไว้เท่าไหร่หกร้อย แปดบาท นะกูเขียนไม่พอนะอ้าวเพราะฉะนั้น ร้านค้าลดราคาไปกี่บาท ก็เอาเก้าร้อยห้าสิบมาทำอะไร มาลบกับหกร้อยแปดบาท ศูนย์ลบแปดไม่ได้ไปยืมห้า ห้าเหลือสี่ ศูนย์กลายร่างเป็นสิบ สิบลบแปดเหลือสอง สี่ลบศูนย์เหลือสี่ เก้าลบหกเหลือสาม เพราะฉะนั้นร้านค้าเขาลดราคาไปสามร้อย สี่สิบสองบาท อ้าวเรารู้แล้ว ลดราคาไปเท่าไหร่ สามร้อยสี่สิบสองบาท เพราะฉะนั้นเราก็เอาไอ้ตัวนี้นี่แหละ ที่ลดราคานี่แหละไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ โจทย์ให้หาว่าลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ก็เอาไว้ท้าย ตรงนี้ก็อะไรครับ ลดราคาเอาอะไรมาเทียบ ต้นทุนใช่ไหมแต่ในข้อนี้มันเป็นการลดราคาเพราะฉะนั้นเราก็เอา ตัวที่เขาเป็นไงครับ ติดราคา มาเทียบอย่าไปสนใจเรื่องราคาขายนะครับ อย่าเอาราคาขายมาเทียบนะเพราะฉะนั้นทีนี้มาดูเพราะฉะนั้นลดราคาไปกี่บาท สามร้อยสี่สิบสองบาทจากที่ติดราคาไว้เท่าไหร่ เก้าร้อยห้าสิบบาท แล้วถ้าติดราคาเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยบาทล่ะก็โจทย์ให้หาร้อยละก็เอาหนึ่งร้อยมาเทียบ นั้นก็จะได้อะไร ก็จะได้หนึ่งร้อยคูณกับอะไรครับ สามร้อยสี่สิบสองแล้วหารด้วยอะไร เก้าร้อย ห้าสิบ นะ ตัดทอนได้ไหมเอาง่ายๆก่อน ตัดทอนได้ไหมครับ ตัดทอนได้ไหม ตัดทอนได้หนึ่งร้อยกับเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยกับเก้าร้อยห้าสิบตัดทอนเอาแม่อะไร เอาแม่ห้าสิบ ห้าสิบคูณอะไรได้หนึ่งร้อย ห้าสิบคูณสอง ห้าสิบคูณกับอะไรได้เก้าร้อยห้าสิบ เอาไปหารนะครับห้าสิบคูณอะไรได้เก้าสิบห้าก่อนเอาอันนี้ตั้งหารนะห้าสิบคูณอะไรได้เก้าสิบห้า ห้าสิบคูณ หนึ่งใช่ไหมครับได้ ห้าสิบ เก้าสิบห้าลบห้าสิบก็เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ลูก สี่สิบห้า สี่สิบห้าชักศูนย์ลงมาก็เป็นเท่าไหร่สี่ร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นห้าสิบคูณอะไรได้สี่ร้อยห้าสิบ ห้าสิบคูณ เก้า เฮ้ยครูพูดอะไร ครูพูดอะไรไม่เอามาตั้งหารดูสิ ถ้าไม่เชื่อ เอาอะไรตั้ง เก้าร้อยห้าสิบหารด้วยอะไร ห้าสิบ ห้าสิบคูณอะไรได้เก้าสิบห้า ห้าสิบคูณหนึ่งได้ห้าสิบ ลบกันเหลือห้าเหลือสี่ชักศูนย์ ห้าสิบคูณเก้าได้สี่ร้อยห้าสิบ ได้สิบเก้าไหม ได้ครับ อ่ะเพราะฉะนั้นทีนี้มาดูซิ เหลืออะไร เหลืออะไรครับ เหลือสามร้อยสี่สิบสองกับอะไรครับ สิบเก้า ตัดได้ไหม ตัดได้ไหมเอาลองดูซิถ้าตัดได้ก็คือหารต้องหารเป็นยังไงครับ ต้องหารเป็นยังไงหาร ลงตัวก็ลองเอาอะไร ลองเอาอะไรสามร้อยสี่สิบสองมาหารด้วยอะไรครับ หารด้วยสิบเก้า อ่าสิบเก้าคูณอะไรได้สามร้อยไปสามสิบสี่ขอไปสิบเก้าคูณอะไรได้สามสิบสี่ไม่มีก็สิบเก้าคูณหนึ่งเป็น สิบเก้าลบกัน สี่ลบเก้าไม่ได้ไปยืมสาม สามเหลือสอง สี่เป็นสิบสี่ สิบสี่ลบเก้าเหลือห้า สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งชักอะไรลงมา ชักสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสองเพราะฉะนั้นสิบเก้าคูณอะไรหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ลองเดาสิ สิบเก้าคูณอะไรครับ คุณเอาลองคูณแปดนะ คุณลองคูณแปดนะเก้าแปดเจ็ดสิบสองใส่สองทด เจ็ด แปดหนึ่งแปดบวกอีกเจ็ดก็เป็นเท่าไหร่แปดบวกเจ็ดเป็น สิบห้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองพอดีไหมพอดีครับ แปดก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองลบกันเหลือ ศูนย์เพราะฉะนั้นสิบเก้ากับสามร้อยสี่สิบสองตัดได้ไหม ตัดได้ไหมครับ ตัดได้ตัดต่อ สูตรคูณแม่สิบเก้า สิบเก้า หนึ่ง สิบเก้า สิบเก้าคูณอะไรครับสิบเก้าคูณสิบแปด ได้ สามร้อยสี่สิบสองหมดหรือยัง หมดแล้วอ้าวหมดแล้วเหลืออะไรบ้าง เหลืออะไรบ้างเหลืออะไรข้างบนสีดำๆเหลือสองคูณกับอะไร สองคูณกับสิบแปดส่วนอะไร ส่วนหนึ่งใช่ไหม สิบแปดคูณ สองเป็นเท่าไหร่ สามสิบหก สิบแปดคูณสองเป็นสามสิบหก เพราะฉะนั้น ตัวนี้ถ้าติดราคาไว้เท่าไหร่หนึ่งร้อยบาทถ้าติดราคาไว้หนึ่งร้อยบาท ลดราคาให้กี่บาท สามสิบหกบาทหรือคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เปอร์เซ็นต์ ตอบครับ ตอบครับตอบอะไรครับ ตอบว่ายังไงร้านค้า ลด ราคา สามสิบหก เปอร์เซ็นต์ นี่ อ่าอ้าว นี่คือการหาร้อยละ นะ โดย วันนี้เป็นหัวข้อในเรื่องของกำไรขาดทุนแล้วก็ลดราคา เพราะฉะนั้นดูให้ดีกำไรขาดกำไรกับขาดทุนให้เอาต้นทุนมาเทียบ แต่ถ้าการลดราคาก็คือให้เอาราคาที่ติดไว้ มาเทียบ นะครับวันนี้ฝากพวกเราเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับ